เอาเด็กที่ไหนเอาเด็ก ลืมตาแล้วนะครับอีกนาทีเดียว เราผ่านตรงไหนที่สำคัญเราก็จะแวะ เห็นถ้ำ หรือสถานที่ท่องเที่ยว ตรงไหนร่มรื่นเราก็จะถ่าย เอาภาพไปเก็บไว้จะออกว่าเราไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ใส่ YouTube แล้วก็ล้างออก ติดอยู่ใน YouTube เราอยากจะไปดูต่อไปโตแล้ว ก็ไปพิมพ์คำว่า เด็กวัดป่าปฏิบัติธรรมด่านช้างก็ขึ้นแล้ว มือขวาปิดตา
ยังกินอะไรวะ
ไข่จก
ใครจะ
โอ้พี่สูไหนวะนั่นน่ะ
มองผู้หญิงไอ้มีก็
จุด
นี่ไง
ลองไปถ่ายจากมุม
เห็นตัวเล็ก
เดี๋ยว
แต่ข้องหลวงพี่เห็นมันใหญ่
ตัวโคตรเล็กเลย
ไม่ชัดเลย
เดี๋ยวมัน
อย่าบังพี่
พี่ยังกับงู
งูอะไรอ่ะ
อย่ายุกยิกที่หนู มันกำลังกินเราไม่ต้องช่วยมัน
นี้
กูจะดูกินไข่จ
ดูในกล้องพี่ตาดาว
ไอ้โอ้ดิ
เด็กเสียกล้องได้
ถึง กล้องพี่อะไรถึงเออ
โอ้ยนี่ไม่สูงพร้อมเยอะเลย
แต่กูไม่เห็นวะ
กล้องมี ได้แล้ว กล้องมี
ว่ากินไปไล่ฟองแล้วเนี่ย ไข่จุก
เห็นอะไร
ที่อาปากกว้างๆอ่ะ
เห็น
เฮ้ยเกินแล้ว
มันเป็นเม็ดเลยวะ
อืม น่าจะไล่ฟองมันจะ
อย่ายุกยิกอย่ายุกยิก
แมน
เออ น่าจะไล่ฟอง
โอ้ยเห็น
ไล่ฟองเลยนะตรงท้องกลางเลยหนึ่งสองกินไปสามฟอง
งูอะไรวะ
ลายดินโซ่ เฮ้ยกินไปสองฟองละ นี่ฟองที่สามที่เราจะกินเนี่ย
เอาใครมา มันต้องมีแม่มันแน่เลย
เนี่ยกินไปสามฟองแล้วจ้ะไอ้สองฟอง
ตรงกลางอีก
หาที่นอน อยู่อยุธยาเนี่ย
ได้บอยเล่นกันเลย
จับเงินเนี่ย
อย่ายุกยิกแกอย่ายุกยิกกัน แกดุกดิกมันจะหยุด
ตรงเนี้ยเป็นรถตี
มันต้องมีแม่
โอ้ยอดเลย มันลึกมากเลย
ลึกไม่พอ
นี่ครับ
ข้าคือคุณเดช
น้องพลอยล่ะ
น้องพลอยอยู่ในโดงโอ้ยน้องพี่ปลาเยอะไงครับ
เฮ้ยครับ
น้องพี่แห่ครับ
ขาย ขายจะชัดแห่
เออค่าย ค่ายวะเขาเรียกค่าย
นี่คือชีวิตของฉัน
เออ
ไปทางไหนเฮ้ยนี่ใบตอง นี่ใบเมน ปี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 นี่แหละมันรับได้ไงวะ ปี ปี
เฮ้ยยินให้พ่มหนัก
น้ำ
ให้ว่องหน่อย มีครับมีจะได้น้ำมีจะได้ควรเรียกมีครับ
ได้ความนะ
นี่คันนี้แรงแรงแรง ว้าย โอ้ยมีเรียกแล้วทำไมแล้ว นี่เนี่ยไอ้แม่ง
โอ้
หมดแรงแล้วพี่
เป็นน้อง มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทา ยามเหงาอ้อมแขน ไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทนแค่คนที่เธอหลงแฟนแอบมาหาเวลาใจเช่า